มายชมค่ะมาชมพี่น้องของน้องแสงค่ะเนาะได้เข้ามาฮอดทุกกันทางข้าวใส่แจงตายนี่เนาะนี่บ่ค้าตีตอนพี่น้องเข้ามาตั้งคาดดกจับเวลานี่เนาะทางกันบ่จับเวลาในที่ดีดีว่าจินตนาพวกไหนเฮาค้าพี่น้องก็ละเจ็มว่านะเนาะมันจังหางข้าวแท้มันพวกในเฮาค้าก็แลตั้ง4:00เช้าตั้งที่ต่างๆเลยเนาะ ว่าดอาหานจึงหนาหุภาบภาพวาของทีรเลอกกัดตุ้นห้าเป็นหกช่างเสียมว่าเขาใครเก็บเป็นภาพส่วนตัวเขาค้าน่หอยอมีติโกได้เชมีเพื่อนเขาท่แจบนถ่ายบ้านก็ช่ำม่านหนาบนในนอนาหรือในนอนรานหนาแน่ข้าวถิ่มาอ่อน,น้องเขอเลอยด้วยเขาหลุดเลมาตามค่าในโทรชับเขาค้าน่านอเนาะตั้งค่ากัวจับวิลาเนี่ อยอนเหนือเลยห้อคาร์ดีดีสามารถตั้งค่านะัดโทรศัพท์ของเฮางคานั้นก็เหลียวไลเนี่ยเนาะลองตั้งมันได้ก็มันเดมีอยู่สองเมลเนี่ยเนาะเมลอันที่หนึ่งก็มันเดมีตั้งค่าตัวจับเวลามันเดมีเวลาอยู่สามวินาทีเนี่ยเนะยาะแล้วก็อันที่สอง,งมันเดมีอยู่สิบวินาทีเนี่ยอันสิบวินาทีเนี่ยฮะมันเฮาขา เวลามันมินาเมยันเวลาย้อนหลังเนาะเขาขาดอะไรอ่าอันบริหารเง่นหาเนาะย้อนั่นแหละอ่ามันได้พี่น้องเขากอดข้อมายังเพราะว่าข้อมาไหนก็ขาดที่อ่อนพี่นอ้องเขาว่าตั้งค่ากันด้วย กาค่ะกําเนิดของข้าก่อนพี่น้องเขามาอยู่ที่นะจาจอดรถฉับของเ้ายาวหน่อยเนาะก่อันะอดังชุดใน่เข้าแต่ไรมาดีตัวกล้องก่อนแนะนพี่นะ้องเขานอนเนี่ยครับพี่น้องเขาก็ยึดโทรศัพท์พี่น้องเขาขึ้นมาแนนเนาะน้องเขาเขามาดีกล้องโทรศัพท์แน่เนาะตัวกล้องนั่งเดนะินหฮะเนาะตอนนี้ ที่เขาติดกล้องเพื่อเช่าของพี่น้องค่ะเนาะเอาค่ะพี่น้องเขาขมาติดกล้องเพื่อเช่าพี่น้องเขาย่าไหนพี่น้องเขาได้เลยหันอ่าในหันเนาะแล้วก็ตัวเนือน้อในหันเนาะเน,ะนี่ยที่ปลายมือนิ้วมือขันเนี่ยพี่น้องเข,ข,ขาเขาก็ติดแสตี์กันตั้งค่าแน่นเนาะ เต็มเอปุ๊บเนีนเนาะกัมนายเป็นเนาขอใจไรหันว่าจิตตัวดังเจอนเนี่ยเนาะน่ยตูวจับเวลาเนี่ยเนาะพี่น้องเขามาเต็กเสือจิตูัจับเวลาเนี่ยเนาะปุ๊บเนี่ยเนาะเอาค่ะกัมนายเป็นเนาะขอใจไรหันว่า อันนี้มันจะเป็นจิ้งหนังว่าสามวินาทีเนี่ยเนาะสามวี่เลยชิบวี่เนี่ยพี่น้องขอเนี่ยเลยหันดีดั้งน,นะน,นั้นเนาะอ๋อเนี่ยฮะสามวี่เนี่ยเนาะสามวี่เลยชิบวี่เนีเนาะก็ไม่ขาดเลมัดเจ๊กในอันสามวินาทีก่อนเนะนาะทำมัดเจ๊กนนะถูกอะ่ะ ก็นายเขาถ่ายด้วยเนาะสามวีในายว่ายนะพี่น้องเขาแต่ในทางตัววายเลยเนาะถ่ายด้วยเนาะในหัน่นับย้อนหลังสองวิเลยเนาะอออันน <command> ี้ถ uh ่ายเร็วเลยอันหนึ <t> ่งนะนะไลท์ที่หนึ่งอันมันก็คอที่หนึ่งเนี่ยเนาะก็ในข่าวตีอ่อนพี่น้องเขาขึ้นกว่าขึ้นดีตกเก่าตัวตัวกันตังข้าตังเหนือในหันเนาะ กำลังเฮาอครดี๋ยมาเฮ็ดมาขึ้นจีกัว,วหนาะตัวจับเวลาเหมือนเดิมเหรอตัวตจับเวลาเหมือนเดิมผมน,นะฮะโอ๊บกำลังทำมาเอาสิวินาทีเนี่ยหนอ,หนอ,อก็ครับกำลังถ่ายด้วยเนาะสิวินาที

ทําจังลูกว ok si an um ่าป um um ิดมันหั่นเนาะเพราะว่าเพราะว่าอย่างนั้นเพราะว่ามันเพราะว่ามันป่วนกว่าหมอก20นาทีเนี่ย15นาทีเนี่ย20นาทีเนี่ยมันก็่อันนั้นก็เลมันเนาะมันก็ที่ปิดกว่าอัตโนมัติก็เลมันมวลานี่ก เขาก็มาเปิดมือน,น,น,นั่นนะเนาะวิธีที่เปิดก็ง่ายๆอย่างเช่น้าเนี่ยมอนะกรเนาะเข้ากับที่ตุกกล้องกล้องถ่ายรูปของเขานั่นพี่น้องเขาบุกกล้องนั่นเนาะเข้ากับที่กล้องถ่ายโฮบเรวก็เนี่นนกกกกนะยเนาะนมาดีตัวตั้งค้าตั้งเหนือได้นะตั้งขวาตั้งขวามือเลยเนาะมาเดี๋ตั้งค้ามาเดี๋ตั้งค้าก็เอามาเลื่อนขึ้นมันจะมีตัวจับเวลาแทนเนาะเขาก็มาเต็กเปิดเอาแต่แชมวิ่งเนี่ยซิบวิ่งเนี่ยไนอะ้เนาะ ก็เมื่อไ่ก็แต่ไรว่าไม่เข้มงับอันนี้เรื่อน้อยมา่งผักวันพี่น้องเขาเนี่ยเนาะยิ่งยามันจะเป็นพ่อหรีแต่พี่น้องเขาอ่าก็ดจ้ำด้วยแหละลองตัวยแอมแข็งมั่นเนี่ยเนาะเมื่อไก็เขาใจจริงใจเนี่ยเนะาะสั่งว่าพี่น้องขานว่าคลิปว่านี่นเป็นผ่อนหรีเนี่ยก็ผักกดติดตามเนี่ยกดไลค์และกด อันรีงเพื่อกันแจ้งเตือนนคลิปต่อไปตั้งนานเน,น่นอนเมื่อ้าก็ค้าจะเจงีใจลาพี่น้องเขากล่าวก่อนในทบกันแบบคลิปหน้าสำหรับเมื่อหน้าก็นายูงค่า